ปลา ปลาอย่างนี้
ดู
นี่ครับคนได้ปลาดูครับผมปลาดู
นี่
บักใหญ่เลยพ่อน้องปลาได้ปลาดูแต่บ่มีได้ไหมครับบ่มีได้
มันมันแห้ง
โอ้ บักใหญ่เลยครับ ปลา
มาปลาทูน่า
ปลาทูน่าพุ่นแล้ว
ปลาแซลมอน
ปลา บักขนาดเลยครับพี่น้องเลยบักใหญ่เลย
ปลาแซลมอน
นี่บักใหญ่เลยพี่น้องเลย บ่ต่ำกว่า สิบ่สามโลบ่นี่
ปากเลยอ่ะ
สี่บ่
ประมาณสี่
สี่โลเนาะ
อืม
ปื๊ดบักใหญ่เลยครับนี่ครับ
จำสูตรได้ว่าไฟกิน
เอาสูตรไหนสูตรไหนเลยพี่ไอ้สูตรไหน
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
ตั้งเครื่อง
ตั้งเครื่องบ่
เลย เฮ็ดเลยต้น
จิ้มจุ่มพี่น้องจิ้มจุ่ม
ขอตังค์ใช้ถ้ามันเรียตัวเองอะ
จิ้มจุ่มเนี่ยครับ จิ้มจุ่มให้จังแล้วจิ้มจุ่มเนี่ย
ไปซอยงานศพเขา
ช่วย
วางถ้วยตู้
ป๊าด พี่น้องบอกใหญ่เลยครับพี่น้องบอกใหญ่เลยครับ
มันได้ มันได้กัดโอ้ย
ใหญ่เลยป๊าด
มันได้กัดโอ้ย
โอ้พี่ใหญ่ได้มากเนาะ ไปไปถือยังไงพี่ใหญ่
แห้งเนี่ย
อืม
ได้กัดโอ้ยเนาะ
เห็นว่าขาดบ่นี่
มันเริ่มเมื่อยแล้ว
ไม่กัดโอ้ย
โอ
เข้าใจเลย
้
ได้แห่แห่ลังหก
โอ้แหรังหกพี่น้องแหรังหกครับไป
ผมเล่นกับ
ไม่ได้เยียบบักมัก
ไป อู้หมกใหญ่เลยครับ
เรื่องแล้ว
น้องเค้กน้องเค้กน้องเค้ก มาดิมาก่อน
น่ากลัว
อ่ะถือปลาถือปลาถือปลาไปก่อนเดี๋ยวถือปลาไปก่อน
มันเหม็นคาวอ่ะ
ไม่ข้าวหรอกเร็ว
เหม็น โอ้ย
บัว
เอือ
รา
บัว
หนักไหมโอ้
บัวท่านได้ฟื้นอยู่
โคตรหน
รา
คนัมันจะฟื้นแหละ
ก เดี๋ยวช่วยกันหน่อย
เอา
หมดกันภาษา
อืม ก็ไปล้างมือนะ
โอเค ปลาตัว ลุงลงเอาปลาปลา ปลามาให้แล้วโอ้
อยู่ในปากหน่อยดิ
เฮ้ยคุณหนังบอกใหญ่เลย
เหม็นคาวแล้วอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เหม็นคาวอ่ะเอียก
ปลาเห็นไหม จุ่มจิ้มสิ โอ้ครับปลาบอกใหญ่เลยพี่น้องเลยปลาคาโด
ไอ้จีตัวอย่างน่า
พี่อะไรมาครับ
ปลาแซลมอน
พี่พี่พี่อะไรมา
เริ่มได้ตัวอย่างน่าจะเนาะ
โอ้คุณครับใหญ่เลยครับ
เอานั่นเองไง
ปลาจ๋าเท่าแขนหนูไหม
โอ้แขนหนูน้อยกว่าด้วยโอ้
ถ้าแขนไม่ปลาหน่ะ
ปลา เนาะบ่มีได้เนาะ ได้มีเนาะ
มันแห้งมันแห้ง
โอ้มันแห้งบ่
เอ้ย
ปู
เสือสิ้นลาย ก็ไล่เนี่ย
โอ้บอกใหญ่ขนาดเลย
ขึ้นมาเขียวดึงแล้ว
ป๊าด แห่นี่ อือหือเนาะ
ไอ้ค่อย บางที่พาเห็น
โอ้สุดยอดเลย ได้ตัวพี่ใหญ่
นั่นไงจ้ะ
ตัวใหญ่โพดก็จะกินได้สามวะเจอตัวหน่อยก็นี่
ไอ้ตัวรัว
โอ้
เอ็นไอ
ป๊าดป๊าดบอกใหญ่เลย
ป่วยได้ล่ะ
ฮะ
สีจุ่มบ่ใช่จุ่มบ่
อืม
ฮัลโหล
จุ่ม
จิ้มจุ่มติ อีกจะชั่วโมงเนาะ หกโมง เขาจะมารับ เปิดไป
ๆเฮ็ดกินหวะเฮ็ดข้าวเดียวจัง
เห็นบ่ มาครับผมเดี๋ยวไปกัน
ก็ เครื่องมันก็
ป่วย พอเอ้ย
ตะไคร้
ป่วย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 
ผัก สอผักชี อันนั้นน้ำ
อันจัตวา
น้ำน้ำซุปมันไอ้
ไอ้แต่ป่วย
เทียมดอง
ป่วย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  ไอ้จัตวา
เอ้า
ป่วย
ระวังสาย
มีเห็นบัด
อันนี้คุยได้ผู้สาวเบิดปื้อ ผมมาแล้วแพ้เขาแพ้เขาผมว่าเราแพ้เขานะ ต้องไปหาสู้เศร้าเด้บ่เนี่ย เพราะหยัง โอ้ยเจ้าจังซั่นสิ ติดแล้ววันนี้เพิ่นว่า ของเขาแห้งของเขาแห้งกว่านี่ ตัดสง ตัดผมทรงรอบัดนี้อุ้ยบัดนี้ตายเลยบัดนี้เฮ็ดไรบัดนี้เขาแพ้เขาได้ดิแพ้เขาได้
บ่แพ้
แพ้
โทร
มีแห้งบ่ล่ะมีแห้งบ่
เอ็งเห็นอัน
อย่าโทรไปเด้ ห้ามโทรเด้เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งว่างไว้ห้ามโทร
เส้นแรก
เออเขาเสียรำคาญ อีดีเด้ รักน้อยๆแต่ว่าอย่าโทรไปนานเออโทรไปนาน เนี่ยโอ้ย โอ้ยเอาแล้วงานนี้
กินขาดิเรา
โอ้ย
บ่กล้าเว้า
ว้าว
โอ้ยอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์
อาจารย์โอ้อาจารย์
อาจารย์โห
อาจารย์ฮุนะครับอาจารย์ฮุที่ทำบ้านเนี่ยบ้านทำเองเนี่ยพี่น้องทำเองเนี่ย ทำบ้านสร้างมือตัวเองนะครับผมโอ้ย
ไปดูอีกแล้ว
ดินทรายไม่ใช่นะดินทรายเนี่ย กองเป็น เป็นคลุดคลุด
เป็นกระตุกกระตุก
เป็นกระตุก อย่าโทรไปหาเขาหลายเด้อแล้วเขาจะรำคาญ
ก็ว่าได้ทำการก็ญาติแต่ประทุไป
นี่ไปจัดมาอีกสักสองขวดด้วย นี่ <laughs> เราใหญ่เนาะ
วันนี้บ่ได้ไปหดไสบัดนี้ อยู่กับหม่องได้บัด
จักมาขึ้นไปหิวไปโอ้โหนะ มาขึ้น หายต่ำเลยมาขึ้นเลยโอ้ย แต่ว่าสนุกสนานกันนะพี่น้องเพราะว่าจังสิละอยู่บ้านนอกพี่น้องเอ้ย ลองคิดทั้งหลายมีคนหักคนสร้างกันแล้วแต่เขาแต่ว่าเขามักขอบครอบครัวเนาะ ครอบครัวกับมักสบายนะครับผม นี่ละ บอกย่อมนี่ก็ เอ้ยเอเล่เลยครับผม มันหักพี่น้อง
ช่วยงานศพเขาดิ
เฮ็ดได้พี่ไอ้ งานศพไหม
ซอย
เดี๋ยวไปช่วยการสอบการเกิดเขาตัว
ซอยสองหรือซอยสามบ่ ตัวใหญ่
ซอยสามบ่
ตัวใหญ่นั่นนะ
พยาบาลละพยาบาลอะพยาบาลละ
ซอยตะมงน่ะซอยตะมง อืม ซอยตะมง
เนาะ อืมเดี๋ยวสิได้ไปอยู่เดี๋ยวจะ เอ้ยก็ไปแล้วนะเอ้ยได้ตีไปหั่น ว่าไปงาน ก่อนว่า เห็นประกาศเปล่าๆยินบ่ได้ยินเพิ่นยังว่า
อืม
พยาบาลเสียแล้วเอ้าเสียติเนาะโอ้
พอใหญ่สว่างสุนิรันดร์
อืมเสียแล้วโอ้ยเนาะ
เสียชีวิตแล้ว
บ่สว่างแล้วมืดแล้ว
มืดแล้ว
คือว่าไง
อืม
อันนี้ ไอ้หนุ่มรถไถนะพี่น้องบ่ต้องห่วงนะหนุ่มรถไถนี่คือว่า สุดยอด
ไอ้หนุ่มรถไถ
อืม
ใจคอไม่ดี
พอถ้าบ่บ่สุดยอดเนี่ยผมจะบ่ลงเฟซเลยครับพี่น้องเพราะว่าหยังเพิ่นสุดยอดเพราะหยัง เฮ็ดได้ทุกอย่าง แล้วแต่เจ้าของที่สั่งมานะพี่น้อง สั่งยังไงก็ได้ ได้ทุกรูปแบบ นี่เห็นบ่ครับ บ่ว่าสิไป ลาบก้อยซอยแซ่ก็ไปนำเขานี่นะครับ เพราะหยัง เพราะว่าเป็น อิหยังก็เป็นคืออิหยังก็เป็น
ไอ้หนุ่ม
อิหยัง ไอ้ไอ้หนูรถไถเนาะ
รถไถรูปหล่อในบาระแนะ
อืมหนูรถไถเนาะอืมนี่แหละครับผม
เออบาระแนะสี่
ไปไถไป
บรรยายไป
รอแนวใดรอบ่แล้วหรือรอ
ไป สิสิไปไถหรือว่าสิไป
<laughs>
อืม
อ่า
สิให้ไถหรือบ่ให้ไถ
พรวนดิน อืมได้เบิดพี่น้อง
อืม
นี่นะครับ
กันว่าสิให้ไถก็ไถได้
แต่นี่บ่ให้ไถหรอกเพราะว่าเพิ่นไถบ่ได้ เพิ่นเพิ่นให้ อาจารย์รถไถคือเก่าเพราะพ่อใหญ่โหไถบ่ไหว เพราะว่าเพราะว่า
หืม
ไถบ่ได้
บ่
อืมเพราะไถบ่ได้ เดี๋ยวให้อีกอีกคนหนึ่งไถนะอยู่อยู่ซอยซอยใดซอยหยังซอยหยังซอยเจ็ดบ่
อืม ซอยแปด
โอ้ซอยแปดบ่โอ้ให้ผู้สาวซอยแปดซอยไถว่าซั่นว่า
อืม
แม่นล่ะพี่ใหญ่เด้องานนี่งานเขาเด้อบัดนี้ <laughs> งานเขา งานเขาพี่ใหญ่ก่อนแล้วบัดนี้โอ้ย